วันนี้พามาชมสวนลำไยนะครับฝีมือพี่ยุทธนะครับ กับคุณพี่
ใหญ่ค่ะ
คุณพี่ชื่อลำไยด้วย
พี่ชื่อลำไยด้วย
นะฮะเดี๋ยวไปดูดอกกันครับ
<chuckles> ที่นี่ที่ไหนคะพิกัด
ที่นี่ที่ไหนฮะ
ที่นี้ทุ่งมหาเจริญ
หมู่บ้าน
ครับ
หมู่13ค่ะ
ครับ
เอ่อ
บ้านชัยพัฒนาค่ะ
ครับไปดูกัน ถามที่เท่าไหร่พุทธผมได้เปล่าพี่ลำไยที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่21พฤษภา
21 พฤษภานะครับทำสาร21 พฤษภา ทางใบอย่างเดียวป่ะฮะ
ใบอย่างเดียวเลย
โอ้สุดยอดเลย ออกมาแบบ
อันนี้ก่อนราดจะคัดยอดก่อน
ครับ
ทำเอง
โอ้มีการขายเจ้าให้แม่มืออาชีพก็ต้องอย่างนี้ สุดยอดเลยอันนี้กี่ต้นฮะ
150ต้น
โอ้โห พี่ลำไยบอกว่าเขาบอกว่าได้ข่าวว่าถามพี่ลำไยว่าทำไมถึงใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนกับพี่ยุทธ
จ้ะ จ้ะ
พี่ลำไยว่าไงนะเมื่อกี้
ได้ ไอคนแถวนี้ไอแถวหมู่บ้านนี้เขาพูดให้ฟัง
ครับโอ
ก็เลย
้
ปีกายนี่ก็ใช้สารของนายยุทธแต่ไม่ได้สะสมอาหารแต่รู้สึกว่าแปลงนี้จากที่เคยได้ประมาณ170,000
อ๋อ ครับ
170,000ก็ตก
ครับ
ปีกายได้เกือบ300,000อ่ะ
โอ้โหได้เพิ่มมาเท่าหนึ่งเลย
อืมจ้ะ
ค่ะ 200,000กว่า
ขนาดที่มีแค่เราก็ต้นแล้วก็คือมาใช้แค่สารอย่างเดียวใช่
ซึ่ง แค่สารอย่างเดียวและคราวนี้
แล้วก็แสดงว่าปีที่แล้วก็ออกเกือบเต็มเหมือนกัน
เกือบเต็มแต่เป็นเชื้อราเหมือนตกฝนตกเยอะแล้วเรายังแบบฝนตกเราไม่ค่อยจะฉีดตอนผ่าดอกเขา
อ๋อ เราก็อาจจะไม่ชำนาญเรื่องผ่าดอกก็เลยอาจจะติดไม่ดก
เออ ใช่ใช่ใช่
ติดไม่ดกโอ้ยนี่ออกหมดเลยนุช แล้วที่อันนี้ก็คือยอดเดียวปะ
อันนี้สองค่ะ
สองยอดนะฮะ
แต่บางต้นก็ยอดเดียว
ครับครับ แต่มันออกใกล้เคียงกัน
ค่ะ
คือสารดีขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าคนฉีด ไม่ดี ก็จะออกไม่ใช่ภาพนี้ได้นุชนะใช่คืออันนี้ก็คือคนฉีดต้องชื่นชมเลยว่าฉีดเองลากเองด้วย
ค่ะ
ต้องฟังตาไอ้นี่ด้วยไงพ่อพันก็ดูท
อืม
ครับดูอยู่ครับฮะ
ี่พูดอะค่ะบอกปาดโคนให้สะอาดอะไรเงี้ย
อืม อา
เอากวาดโคนให้สะอาดไม่กลัวเหรอเห็นบางคนเขาบอกว่าถ้ากวาดไปต้องคุมความชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ใบ โอ้โหเราน้ำพอเราไม่
อ๋
อืม
กลัวตรงนี้ไง
อ
จ้ะ
ครับเต็มที่เลย
เราเพราะว่าน้ำเราเยอะ
ขาดความชื้นก็รดน้ำเอาเนาะ ไม่เห็นต้องคุมเลย
สวยจัง อย่างนี้ครับอย่างนี้ก็พี่ชุดแนะนำเดี๋ยวพี่แนะนำให้บำรุงดอก
ค่ะ
บำรุงดอกอีกสักรอบหนึ่งใช่
เดี๋ยวแน่ว่าจะฉีดพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวบำรุงดอกน่าจะต้องเป็นตัวเดี๋ยวบอกพิยุทธไปคร่าวๆนะครับบำรุงดอกเพราะว่ามันจะมีเคสแบบดอกผอมอ่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
ใช่ดอกผอมมั่งยาวมั่งอ้วนมั่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เคสแบบนี้เนี่ยบางกิ่งมันจะเป็นแบบที่มันเป็นยอดเดียวนี่ไงลำไยยอดเดียว
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยสั้นๆแบบนี้ก็จะไม่ต้องยาวมากหรอกแค่นี้พอ
จ้ะ จ้ะ
ก็น่าจะเป็น10 5 2 17นะพี่ยุทธ
ครับ
10 5 2 7โลครึ่งอะพี่ โบโลแคลเมกะซิงเต็ม steam เลยแต่ผมชอบท็อปเอ็นกับเจมินี่ ใช่สองตัวเนี้ยมันจะทำให้ไอ้ที่สั้นๆยาวไว แล้วก็ทำให้ช่ออ้วนและที่สำคัญเนี่ย ผมไม่ห่วงเรื่องอะไรผมห่วงเรื่องการติด เพราะว่าใบมันน้อย บางกิ่งกลัวมันจะติดไม่เสมอ
การติดเม็ดใช่ไหม
ใช่การติดเม็ด ซึ่งเราก็เคยเจอแปลงนี้เนาะ
ครับครับ
ครั้งที่แล้วที่ให้พิยุทธฉีดผ่าดอกเยอะๆอันนั้นติดมาแล้วใช่ไหมฮะ
ติดป้าย
สวนข้างน้องเออะ
ยาย น้องชมพู่
น้องชมพู่อ๋อของน้องชมพู่ของน้องชมพู่นะครับ ตอนนี้ติดแล้ว
ติดแล้วครับ
ติดเลย
ครับ อันนั้นก็คือยอดไม่เต็มเหมือนเคสแบบนี้เลย เข้าไประยะนี้แหละครับ
ของยายเสงนะ
ครับก็ต้องบำรุงไป <laughs> เดี๋ยวผมแนะนำพี่ลำไยเสริมปุ๋ยทางดินไปด้วยใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะได้
ใช่ปกติพี่ลำไยเคยหว่านปุ๋ยปะตอนทำตามดอกเคยไหม
ว่าอ๋ออ๋อตอนดอกยัง
ยังไม่เคยเลยเนาะ
ยังค่ะ
คือการหว่านปุ๋ยเราจะหว่านตัว16ครับบวก1500 รวมกันมันจะช่วยทำให้ดอกสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ให้อาหารมันมานานแล้วเหมือนกัน เหมือนเราไปทำลายระบบมันอะ มันก็ต้องฟื้นฟูหน่อยใช่ตอนทำสารอะ
ใช่ใช่ใช่
ใบก็ร่วงเยอะเหมือนกันทำลายระบบต้นโทรม
ไปได้เลยไหมครับตอนนี้
ใส่ได้เลยครับผมใส่ได้เลยเพราะใบมันแพ้แล้วยศใบมันยอมแล้วอะเขาเรียกใบยอมใช่ไหม
ไม่ยอมไหมครับ
ใบมันยอมแล้วเนี่ย
นี่ไงผลของอ้อยนะเนี่ย
เอาเนี่ยนะ
ผลของยาอ้อย
อ๋อ
<laughs> ผล
ขนาดโดนยาอ้อยไปเนี่ยพี่ยุทธยังอยาก
อืม
ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้ค่ะโอ้
มันบิดเนาะ
ยิปลินยังทำมาได้ขนาดนี้ยังให้
อ๋อ ให้คนอื่นเขาดู
ชาวสวนลำไย
ว่าถ้าไม่ใช้กิฟฟารีนเนี่ยมันอดแน่
อ่ะ ใช่
ไว้อย่างนี้ก็ดีเนาะมันก็ไม่ยากไม่งอกเนาะ
ใบเขาจะได้เป็นปุ๋ย
นี่ไงนี่ไงนี่ก็โดนเริ่มแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยขนาด นี่เต็มโดนนะแต่ดอกเขามาสะพรั่งเลยนะ
ใช่ใช่
ตอนที่เขาโดนเขายัง
อันนู้นนะ อันนี้นะครับพี่ลำไย นะครับเขาบอกว่าตรงนี้จริงๆแล้วไม่น่าออกด้วยซ้ำไปเพราะว่าใบมันโดนยาฆ่าหญ้ามา
ใช่ใช่ เนี่ย
ไม่น่ามา
ยาฆ่าหญ้า ยาอ้อยมา
ตอนนั้นนายุทธมาดูใช่ไหมนายุทธเห็นไหม
ครับ
ใช่
ก็
เออ
ไปมาไม่ถึงเนาะ
จริงๆแล้วครับนะครับ
ไม่น่ามาไกลเนาะเขาฉีดเอาแค่สเปรย์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ ย
ฮะ
ต้นนะ
ที่พามาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือฤทธิ์ของยาอ้อยนะครับยาฆ่าหญ้า ที่มันเป็นยาอ้อยนะครับ จะทำให้ใบมันหงิกแบบนี้ครับ ใช่ใช่อันนี้ก็ พยายามคุยกันกับข้างๆสวนหน่อยฮะ
ไกเกลีย
ใช่ไปคุยกันก่อนว่าเดี๋ยวขออย่าเพิ่งฉีดยานะขอแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยคุยกันก่อน
เนี่ยค่ะ อีกแบบนี้
ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหาย
แต่ก็
จริงๆแล้วว่าไม่น่าออกได้ซ้ำไปนะถ้าเกิดจังหวะไม่ดีอ่ะไม่น่าจะออกดอกเลยแต่นี่โห
ออกมาได้
ดอกสวยด้วย
ฉี ดยาดีทุกอย่างดีออกดอกดีเดี๋ยวต้องมาวัดกันอีกทีนึงว่า ปุ๋ยกิฟฟารีนจะช่วยได้มากขนาดไหนนะครับเพราะว่าตามปกติที่พี่ลำไยเขาผ่านมาเขาบอกว่าจะไม่ติดลูกถ้าโดนยาอ้อยนะใช่เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ หาย
แต่ก็
จริงๆแล้วว่าไม่น่าออกได้ซ้ำไปนะถ้าเกิดจังหวะไม่ดีอ่ะไม่น่าจะออกดอกเลยแต่นี่โห
ออกมาได้
ดอกสวยด้วย
ฉี ฉีดยาดีทุกอย่างดีออกดอกดีเดี๋ยวต้องมาวัดกันอีกทีนึงว่า ปุ๋ยกิฟฟารีนจะช่วยได้มากขนาดไหนนะครับเพราะว่าตามปกติที่พี่ลำไยเขาผ่านมาเขาบอกว่าจะไม่ติดลูกถ้าโดนยาอ้อยนะใช่เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะติดไม่ติด
นู่นอยู่ทางไกลอ่ะ
ใช่
อืม
นู่นอ้อยอยู่นู่นแล้วนะ
เนี่ยไอ้นี่โดนหนักๆเลยเต็มๆเนี่ยมาดูช่อ
อืม
บางคนก็เห็นชื่อว่ากิฟฟารีนก็แพง
ใช่
ต้องได้ลองใช้
เราก็เลยบอกมันไม่แพงหรอกถึงต้นอะไรนี่แค่ถังนึงไม่ถึงพัน
ก็จริงนะลูกค้าส่วนใหญ่ที่บอกไม่กล้าใช้ไม่กล้าติดต่อมากลัวมันแพงไม่มีทุน
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วก็
ตัวเองไปซื้อ
มันก็ต้องไม่ซื้อที่เราก็ต้องไปซื้อที่อื่นอยู่ดี
ใช่ไปซื้อที่อื่นก็เขายิ่งอยากขายของเขาเขาเอาปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่ให้หลายตัวก็แพงกว่าไอ้ที่กิฟฟารีน
ค่ะ ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเป็นงานแก้นะคะแบบยังไงก็ต้องเอายังไงก็ต้องฉีด
ใช่ใช่ซื้อที่ปี
ตีมัน4 ไร่เนี่ย
นี่มันไม่ต้องแก้ไงมันก็
ยาขยะ
ไปตามขั้นตอน
คนทำลำไยเนี่ยขอให้ออก
เนาะ
ขอให้ออกนี่แหละไอ้เรื่องทำลูกเราไม่กลัว
ค่ะ
ทำลูกได้